ก็ขอสวัสดีครับ อันนี้คือ Age of Fate EP ที่ 7 อุ๊เดินมาก็เอาอย่างนี้เลย มี Portal Mania Invisible Page สู้กันอีกแล้ว เริ่มมาก็ให้สู้กันแล้ว โอ้อะ เดี๋ยวจะให้เริ่มมาเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เริ่มมาก็ตุยเย่เลย เป็นการจบรอบที่เร็วที่สุดใน 3 โลก โอ้โห จบเร็วทันใจภายใน 2 นาที แล้วดูดิ 4 วิ น่าอายไหมเนี่ย Raining Letter Bit Cloud Low Gravity อะไรอีกแล้วเนี่ย นี่มันอะไรก่อนเฮ้ เฮ้ย6เพจเทิร์นอุ้ย แกโว้ย ที่แต่คนยิงเนาะ นี่มันรอบอะไรก่อนเนี่ยฮะ โคเซน ไอ้ ห่าเนี่ยเอ๊ะ โอ้โดนฟีดกันไอ้ยา ไหนดูช่องแชทดิ โอ้โห แดงเฉียบเลยคราวนี้ Low to dry เอ้ยโดนตัวเอ็นขึ้น ไอ้แล้วแปดตัวประทับกันมาโอ้ย ไอ้ โอ้ยไอ้แผ่นไอ้ยายแผ่นโอ้ยแต่ว้าว แต่ไอ้ โอ้โห ช็อกโกแลต เออเอออูโออูอูอู อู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  เดี๋ยว ที่ไหนวะ เดี๋ยว บายไอ้มือขาดโอ้ What ได้อันดับหนึ่งเฉยเลย What the heck ก็โอเคแต่รอบแรกนี่ตายอย่างอนาถเลยจริงๆเลยชีวิตอะไรเนี่ย No healing the mansion โอ้โอ้โอ้บ้านสั่น บ้านสั่นและ บ้านสั่น ซีทูบอยเดี๋ยว มันกำลัง มันก็บ้านกำลังร่วงลงไปข้างล่างแล้วมันจะตายกันหมดดีแบบเนี้ย เอ้ยบ้าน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 อีกเอ้ยบ้านบ้านบ้าน ครู โอ้โอ้ ตายหากันหมด <laughs> เหลือใครเนี่ยไม่เหลือแล้วโอ้โหจบเร็วเนาะเนี่ยมันต้องหลากหลายแบบนี้สิรอบแบบนี้อย่างชอบเลย น่าเบื่อว่ะ normal เหรอโอ้ ประกาศสงครามกันแล้วหนึ่ง <laughs> ก็ตื่นโอ้โหรู้อะไรเนี่ยไอ้นี่บอกโอ้โอ้ โอ้ โอ้อ้ว รวมประชาพันธ์ที่คนหนึ่งอยู่ไหน อ๋ออยู่ด้านล่างตรงนี้ ไอ้ยาไม่ โอ้ โอ้ย ได้ที่2จบไวแค่2 นาทีโอ้โหดีจริงๆเลยชีวิตก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับ